ปีก็รักกันแล้วมันอยู่ไม่รู้ไว้ไม่มีนายแน่งรัก ละนองประจักษ์จริง การแต่งงานของเราก็ผ่านพ้นไปแล้วนะยอง วันนี้เป็นวันที่พี่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ยองไม่ดีใจมั่งเหรอจ๊ะที่การแต่งงานก็เราผ่านพ้นไปแล้ว
ก็ยองรู้สึกเฉยๆค่ะ
ทำไมต้องรู้สึกเฉยๆไม่ดีอกไม่ดีใจเหรอ หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว ไม่กี่วันพี่จะสร้างลูกให้ยองสักคนหนึ่ง ไหนลองบอกพี่สิว่าอยากได้ผู้หญิงหรือได้ผู้ชาย
อันนั้นมันแล้วแต่โชคชะตา เราจะบังคับว่าเป็นหญิงเป็นชายนะมันบังคับไม่ได้
ทำไมถึงบังคับไม่ได้อยากได้ผู้ชายก็บอกให้ขึ้นข้างซ้ายแล้วไปลงข้างขวา อยากได้ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายอยากได้กระเทยพี่ทำมันได้ทั้งนั้น นี่พระองค์ การแต่งงานระหว่างราชโอรส ของข้าพเจ้ากับราชธิดาของพระองค์ก็ได้ผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พระนครกัสสปุระของเราและตันตปุระของท่าน ได้มีโอกาสเป็นทองแผ่นเดียวกัน ก็เช่นเดียวกันละพระองค์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแผ่นดินทั้งสองแผ่นนี้ก็จะต้องเป็นแผ่นเดียวกัน
ไอ้เพื่อนก็คงจะดีอกดีใจแต่สำหรับเรามันรู้สึกตะกิดตะขวงใจยังไงชอบคน หวั่นวิตกแต่ว่าไอ้พรมันจะมาตันเหตุการณ์ในขณะนี้ และเรามันจะเสียผู้ใหญ่ไปเท่านั้น
เธออย่าวิตกในสิ่งที่ไม่เข้าเรื่อง
ก็ทำไมจะไม่เข้าเรื่องไอ้พรมันบอกแล้วว่ายองน่ะเป็นเกณฑ์คู่ของมัน
เฮ้ยมันโกหกมันตอแหล มนุษย์ที่ไหนที่จะยังรู้ดินกว้างอากาศ เธออย่าไปเชื่อมันเลย
แต่มันรู้สึกว่า อุปาทานมากระซิบเตือนว่าตอนนี้ไอ้พรมันใกล้กันมาเต็มทีแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเหรอคะ ที่เราจะต้องส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอได้แล้ว
การต้อนรับแขกติดติดกัน 2-3 วันซ้อนๆลูกทั้งสองเนี่ยคงจะเหนื่อยมาก ตอนยอง นำเจ้าชายก็ไปพักผ่อนสิลูก
องค์ชายเพคะเชิญเสด็จไปยังตำหนักของหม่อมฉัน
เธอจับมือฉันไปได้ไหม
ก็ได้โอ้ยปล่อย
โอ้ยร้อน
ทำไมมือตัวร้อน
ตัวถ่านไฟมาประคบฉันเหรอ
แล้วจะกำถ่านไฟได้แล้วจะไม่ร้อนเหรอ
พอดูมือผมอะ มือพร้อมเลย เนี่ยพ่อ นี่มือผม มีจิ้มตากูเว้ย
มันเป็นยังไงอ่ะเรือนร่างของเธอตั้งแต่ร้อนไม่อยากกระทานไฟแบบนี้
นั่นมันร้อนไปหรอกเบอร์นี้กูเบอร์กูทองอยู่ ไม่ใช่ร้อนเดี๋ยวนี้เจ็บกับเบอร์พออุ่นๆหรอก
แต่มันร้อนอย่างประหลาดร้อนจิตร้อนอย่างที่จะว่าผมเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลย
นายบอยลองต้องแล่เดี๋ยวลูกยอง ว่ามันร้อนตรงไหน
เชิญที่ไปกระเด็ดพ่อ
อุ้ย จะดีแม่บงเลยกูเดี๋ยวนี้ บงแล้วลูกเออ ลูก พอบงเลย ผมพร้อมครับมึงพร้อมแต่ว่ากูบง
ไม่บายแล้วทีนี้หรอกไม่บายเลย แม่คนเรานี่มาตึงตองตัวตองเนื้อตองตัวผู้หญิงนี่มาร้อนมาป้อมมาโบงกัน ได้แม่ลองตองแน่ที่ยองนี่เบื่อเคยก็ไม่จ้าอุ่น ไอ้โกนี่บอกก็ถือชู้กันต่างพอต่างลูกให้แม่ตองนะลูกนะยองนะค่ะโอ้ยอย่าได้แม่มแตกเลยกูทีนี้
แม่มแตกเลยแต่ว่าพอบงแล้ว
จากปลือชู้ขึ้นแล้วกูจะได้พอดีมาท่านไม่รู้แล้วกูไม่รับผิดชอบกูไปก่อนแล้วเอ้ย
แม่มึงป่าแตกพอแล้วเดี๋ยวกูก็ป่าบงตามแตกแม่มึงไปแล้ว
ทีนี้เจอไปยังตำหนักของหม่อมฉัน จะต้องจับมือไหม
ไม่ต้องอะไม่ต้องแล้ว
ที่ฉันไปพักผ่อนแล้ว
เด็กพ่อทำยังไงผมถูกเนื้อต้องตัวเธอได้ มันไม่รู้หรอกมึงไปพักผ่อนนะกูจัดการเอง ครับผมกราบลาแล้ว อ้าวทาง
แต่ว่ามังคมพระเจ้าค่ะ
แกไปประกาศทางวิทยุกระจายเสียง แล้วก็ตีฆ้องร้องป่าวด้วย บอกว่าหมอได้ดี ที่มีความสามารถ มารักษาเรือนร่างของลำยองธิดาของเราหายร้อน ให้เจ้าบ่าวอยู่ใกล้ได้ แล้วเราจะให้รางวัลทองคำเท่าผลแตงโม
แต่ว่ามังคมลาพระเจ้าค่ะ
นี่โดยอำนาจวาสนานะเท่งนุ้ย เสด็จพ่อมาแต่งงานกับลำยองไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะก้าวไกลตัวได้เลยด้วยอำนาจวาสนาเทวดาป้องกันเอาไว้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าลำยองน่ะเป็นเกณฑ์คู่ผมไม่ใช่คู่พ่อ พ่อแต่งงานแล้วไม่สามารถจะถูกเนื้อต้องตัวได้ จนกระทั่งองค์สมเด็จราชาต้องประกาศว่าหมอใดดีรักษาเรือนร่างพระธิดาหายร้อน แล้วก็จะให้รางวัลทองคำเท่าผลแตงโม ทีนี้พวกเราจะต้อง แทรกซึมเข้าไปในบ้านในเมืองนี้ เราแทรกซึมเข้าไปเป็นข้อมือ คิดก้าวร่างคิดหายตกลง ทำดีอันทำยากนู่นเลยทำชัวปัวเดียวนี้ กี่บนล่ากันชัวทันแหละ ไม่ใช่เราเป็นคอมมิวนิสต์แต่เราจะเข้าไปเป็นหมอ ไปอาสาพยาบาลเรือนร่างก็ละมายองง่ายหายร้อน แต่ถึงเราเอารางวัลทองคำตาพ้นแตงโม แตงโมแตงอะไรอะเด็ง แตงจีนน้อยที่บาทนั้น นั่นแหละแตงโม เหลือน้อย7 บาทนะ3 บาทก็แตงโมเพื่อ ไม่ใช่ว่ากันน้อย3 บาทไม่ใช่แตงโม ทีนี้การเป็นหมอผมจะเป็นไปแบบนี้ไม่ได้นะ ผมจะต้องเป็นไปแบบใหม่ คือจะเข้าไปอย่างนี้ และดูมันเต้นุ้ยนี่ก็ ขโมยเงินจากตามียายมาลัยมา 3,000 แล้วไม่ใช่เหรอเด้ง ครับ
กายเจงในคุดเจ้าของกูเหยียดแม่ แล้วเขียนไว้ใจไว้เองไม่หลักตี
กูเขียนเพื่อมึงนึกคนอื่น
เพราะงั้นไอ้เงิน 3,000 ที่ขโมยมาได้นี่ก็ ไปซื้อเสื้อซื้อกางเกงมาแต่งตัวนะ เราเป็นหมอนะ แต่งตัวมาตรฐานหน่อย หมอแบบนี้หมอ อะไรอ่ะตอนมู่ เพราะในการเป็นหมอที่ไปรักษาคนไข้ที่ต้องแต่งตัวมันเข้าท่าหน่อยนะ คือวางมาตรมันพอสมควร ไปหาเสื้อหากางเกงมาไปเต้นหน่อย
มาโน่นมาไปคนชุด
แล้วนายเร่ง มันปลำนุ่งกางเกงเด็กอยู่ มันไปลงเลลินของจีนก็หรือไม่รู้ จีนบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ นิยมกางเกงเอียดนิยมเสื้อเอียดกัน เพราะมันพอเมาหม้อแต่เตงเอาเดบ ไปดูนุ่งได้ไม่ได้ เห็นนุ่งก็แล้วทริปรูดไม่ก้าว แล้วเกินคุณอยู่กลางแขงจ้าจราจรนี่จับจะจัง ตำรวจจราจรจะจับในข้อหาอะไรกางเกงห้อยอ้นเลย
กัดหยัดแม่หน้าตาย
แล้วทำไมไปซื้อไอ้ตัวเล็กๆมา
เต้นจีนว่า ก็นิยมกางเกงเอียดกัน
ใช่ตามจีนก็ตายนะ
พอกาเมกาเนี่ยทำไมนี่ไม่ไหวจีนนี่ต่อยแล้วเลย แรงเอา ตามเลื่อมใจมันต่างเป เว้นวันนี้กูก้าวไปในลาดซื้อตะก้าวะ เนี่ยกุงจ้านเพิ่งขึ้นจากน้ำเดียว เนี่ยอย่างเต้นปลัวอยู่นี่กะ โป่งลุดมัดแล้วเหมือน
แต่เจอตามอเมริกาก็ตาย หัวหนาวแล้วอย่างเต้นปลัวเลย ทีนี้มาเป็นหมอแล้วมันจะต้องพูดจามันเข้าท่าเข้าทางสักหน่อย สมมุติว่าเท่งจะประกาศขายยาลองพูดขายยาดูหน่อย ว่าเท่งมาวันนี้มา ทำไม
ต้มต่ำโต๊กแล้ว พี่น้องที่เคารพ ผมมาวันนี้ มาภายใต้การนำของบริษัทเป้งเป้ง แล้วก็มีเวชภัณฑ์คือยาหม่อง ตราช้างเกลิง ทาแก้ลมดมแก้หวัด ใช้ได้108,000 ประการ ปวดเสียนเวียนตา จะใช้ ยาหม่องตราช้างเกลิง ปลาดุกแตงปลาแหยงตำ ปลาช่อนกบ ก็ใช้ยาหม่องตราช้างเกลิง ใกล้รากศาสตร์ใกล้ไตควอย ใกล้ไอวา ใกล้มาเลเซียใกล้มาลายู ใกล้โคลัมโบโคลัมเบีย ให้ใจยาหม่องตราช้างเกลิง พลัดโดดกางัก ให้ใจยาหม่องตราช้างเกลิง อย่ามองลับเป็นเกียรติแม่มรักษาได้ตุกยัง ได้ตายกันในหม้อเตียง และต่อไปนี้เราบอกว่าเราเป็นหมอ ผมว่าหมอพร ผมหมอหนุ่ย และก่อนนี้หมอเท่ง
กับ ข้าวว่าองค์สมเด็จราชาอาสาพยาบาลเจ้าหญิง
ร้อยหมอเต็ง ปีชูกูเหนื่อยแต่แล้วแต่อง ใจยามองตาจ้างเกลิง
เหนื่อยกับใจยามองนะ
ถวายบังคมเมกะ สวัสดีพ่อหนุ่ม เป็นใครมาจากไหนอ่ะ
เกล้ากับผมหมอพรครับ จะมาสาพยาบาลองค์หญิงตามที่พระองค์ได้ประกาศไปทางวิทยุ
นี่หมอเหรอ หมอครับ ถวายบังคมไปยังครับ ชื่ออะไรอ่ะ หมอเตงไปยัง อ๋อหมอเตง แล้วคนหลังอ่ะ หมอนุยไปยังอ่ะ
อ๋อหมอจะมาพยาบาลพระธิดาของเราเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วไปยังอ่ะ ไอหมอด้วย ไอหมอด้วยไอหมอนุ้ย มึงเป็นคนใจใกล้ชิดกับไอพรนี่ว่ากูจำได้เว้ย ไม่ใจเต่งนู้ที่เล่า ไอเต่งนุ่มเต่งเป่งทอมไอ้นิ่มเต่งหม้อด้วย อันนี้นุยก็ไม่ใจนุยนู้ที่เล่า นุยนู้นุยคุยรถนี่นุยจักเองนี่ แต่กูจำได้ว่าพวกมึงสองคนไปไกลพร เอามันคนแห้งกัน คนเหมือนกันลุยเลย ตัวได้จำคนพิษคนปลาด นี่หมอพรยืนยันว่ารักษาได้รักษาได้พี่ครับ แต่เรื่องแรกพระธิดาก็พระองค์ไม่หายร้อนแล้วก็ยอมไม่ประหารชีวิต มียามาหลายขนาดไหม มีเยอะครับ มีหลายอย่างกับ ไม่ได้รักษาแต่ตัวร้อนอย่างเดียว ปวดหัวเป็นไข้ ก็ใช้ได้ตักเป็นกับยามองตาจางเกลิง มียาอย่างเดียวไล่กันนั่น มีตั้งยาโดยาดังยารัดดวง รัดดวงลำไส้ รัดดวงมุกรัดดวงตะวัน รัดดวงรักษาได้กับ หายกับ เจ้าเมืองนั้นทรงรัดดวงอยู่หรอ หนังตรงไหนปลาเปียกตรงนั้น หมดตากิดหมดตากาด ที่ยารัดดวงตะวันนี่ ข้าวอะไรกี่อย่างอ่ะ ยารัดดวงนี่ ท่านบอกว่าเอาเป็ดก็ได้กับ แม่ไก่ควักก็ได้ต้นก้นหล่นตังวายเปล่าทุกข้าวสักข่าวนุ่ย เกี้ยวตีนานกันในพอมันติดปากตัว กิน3 วันและบงเป็นป่วยไม่ให้กระต่ายโอ่ง ป่าเร่งยาหม้อเต็งไป รักษาไม่ไหว หมอยืนยันว่ารักษาหายแน่ครับ ถ้าไม่เชื่อให้องค์หญิง ยื่นมือมาผมจับดูก็ได้ว่ามันจะร้อนหรือไม่ร้อน ลองดูหน่อยลูกหญิง
ค่ะ จับสิคะหมอจ๊ะอุ้ย หมอหยิกมือ
เอาหม้อยิกมือเอาแล้วก่อน ทีนี้วิธีรักษาแบบไหนอะหมอ หมอเต้งไปอธิบายหน่อย เอาว่ามาหมอเต้ง คือวันนี้กับ ในฐานะที่ผมเป็นโคนหม้อ อุ้ยนี่โคนมาเหรอเนี่ยกับ หม้อเทกันเป็นโคนหม้อแล้วก็หม้อพอนั้นตรงกลางหม้อ หม้อนุยนปลายอุริศหม้อ มีทั้งโคนมีตรงกลางมีปลายด้วย แล้ววิธีรักษาได้รักษาแบบไหนอะหมอเต้ง คือเรื่องนี้จะต้องให้หม้อพรจึงเป็นตรงกลางหม้อ ก้าวอยู่ในห้องกับเจ้ากว่ายิ่งโดยเฉพาะ คนอื่นมั่วไม่ได้
20 บาทลูก ขึ้นแท็กซี่ไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เรียบร้อยเรียบร้อย หม้อเทนั้นมีหน้าที่ตั้งนาโบ กับ หม้อพอนั้นรักษา กับ หม้อเนียนก้นนาไม้หม้อพอล้างรากยา กับ เลยถ้าเราวิตามาการโลกก็ตามกับหม้อนุยเพราะหม้อนุยอยู่หน้าห้อง เรียบร้อยเรียบร้อยกับหม้อเทงล่าไปตั้งนาโบก่อน ย่องป่าหม้อไปหรอก
เชิญทางนี้ก็หมอจ้า
ครับครับครับ ต้องไปก้นน้ำไม้หม้อล้างรากยา เราไปก่อยตามอาการแต่หม้อหนุ่ยปะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
พอดีใจจริงๆเหรอ อุดมพร พอไอ้อุดมรักมาแต่งงานโดยไม่รู้เหตุผลตอนปลาย
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวนี้ผมมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ไอ้หมอเป้งไอ้หมอกูเย็ดแม่มัน เฮ้ย ไปถึงดอนเมืองแล้วยังได้ยินเสียงนาโบมันกูเย็ดแม่ กูไม่ได้ยินกูหยิกตังตามหลังอยู่ นาโมกูเย็ดแม่มึง เอานี่หมายความว่าไงไอ้พร ก็จะหมายความว่าไงล่ะครับหมายความว่าผมขอบพระคุณพ่อเป็นอย่างยิ่ง ที่พ่อช่วยมาแต่งงานแทนผม
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
บ้า เรามาคู่แต่งงานกัน หมายความว่าไงคุณพ่อหมายความว่าไงคุณพ่อมาเลยหมายความว่าสวัสดีดองเลย เพื่อนเราไปไม่รอด มาแต่งงานแต่โลกมาบอกเลย นี่หมายความว่ามึงแย่งเมียกูไอ้บอล พ่อลองคิดดูให้ดีก่อนพ่อว่าใครแย่งเมียใคร แต่ผมว่าพ่อแย่งเมียผมนะพ่อนะ มึงคอยดูกูคว้าไว้ก่อน เป็นพ่อเด็ดแม่ครับว่าเรือลูก ผมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องลาเด็ดพ่อเด็ดแม่และก็พายองกลับคืนไปสู่หัสปุระในวันนี้ ผมไม่อยู่เด็ดพ่อกูจะไปทำเสด็จแม่ยับเยินหมด เรือลูกแต่ว่าไปแล้วมาเยี่ยมพ่อมั่ง
นั่นแหละลูกมาเยี่ยมแม่มั่งครับ องค์ชายมาเยี่ยมหม่อมฉัน
กูไม่ได้มาเยี่ยมมึงหรอกอีเปรตเลย
แล้วท่านมาทำไม
กูมาวันนี้เพื่อจะมาบอกให้มึงรู้ว่าลูกมึงอุบาท
ลูกใครอุบาท
ก็ลูกมึงเลย ไอ้พรน่ะมันลูกมึง
แต่ก็เป็นลูกขององค์ชายด้วย
ไม่ใช่ลูกกู ไอ้พรไม่ใช่ลูกกู ลูกกูมันคงจะไม่แย่งเมียพ่อมัน มันแย่งยองจากกูไปแล้ว
ก็ลูกบอกแล้วใช่ไหมเพคะว่า ลำยองนั้นเป็นเกณฑ์คู่ของลูก
เกณฑ์คู่กูเย็ดแม่ไหนอ่ะ กูแต่งงานแล้วมันเอาไปเถอะ แต่ในเมื่อไอ้พรมันทำกูได้กูก็ทำกับแม่มึงได้
ท่านจะทำอะไรฉัน
วันนี้กูจะไล่มึงจากแต่ที่นี่ไป
นิ้วไหนได้ท่านควรตัดนิ้วนั้น
มึงให้กูไปทำกับไอ้พรไอ้พรตบหน้ากูใช่ไหม กูไม่สู้มัน เพราะงั้นกูต้องทำไอ้คนที่กูสู้มัน คือกูต้องทำมึง วันนี้กูจะให้มึงไปในชุดวันเกิดเลย เสื้อผ้าซึ่งซื้อกับเงินทองก็กูเปลื้องกลับมากู แล้วแก้ผ้าออกจากเล้าไก่นี่ไป ไอ้พรทำกูได้กูทำแม่มันได้
แต่ดิฉันไม่ได้มีความผิด
มึงไม่มีความผิดยังไงมึงเกิดลูกมาแย่งเมียกูยังไม่ผิดอีกเหรอ
แต่ท่านก็เป็นผู้ก่อกรรมขึ้นเอง
กูก่อกรรมอะไรอ่ะ
ท่านทำให้ลูกมันออกมา
อีตอนที่กูทำเพื่อสนุกไม่ใช่ทำเพื่อให้มีลูก แต่ที่เสือกมีมันมีขึ้นมาเอง มีแล้วอุบาท